สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะ เมื่อนี้สาวหน่อยก็สิพาไป พาไปเลาะเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวหน่อยสิไปป่าเสือแห่ไปเสือป่า สาวหน่อยสิไปเสือป่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมีสาวพร
สบายดีพี่น้อง
บ้านย่อยให้เนาะพี่น้องเนาะ
อันย่อยให้ ไปหาสาวพร หัวย่าง
เป็นสาวพรหัวย่างแล้วก็สาวพันธุ์บ้านนาคองป่าติ๋วสาวพันธุ์กับสาวพรสาวพรบ้านหัวย่าง สาวพันธุ์คลองป่าติ๋วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง มื้อนี้ก็สิไป เลาะมื้อนี้พี่น้องพาพี่น้องไปเลาะ
แม่นแล้ว
ผู้ใดอยากเห็นว่าเสือป่าหรือป่าเสืออยู่ไสเนาะพี่น้อง ก็ตามสาวหน่อยมาเลยเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่ไปก็เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยพี่น้องกิ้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 งเผื่อแจ้ง เตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเอามาไปกันเลย พี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดบิ๊กซีดาวคะนองเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราขี่รถผิดแห่ ถนนหนทางเมืองไทย ก็จะ ประมาณนี้นะพี่น้องว่าธนาคารใหญ่เลยธนาคารกสิกร ธนาคารก พี่น้องตอนนี้เราก็ท่ารถอยู่ แต่รถมันไม่มาสักทีพี่น้อง เราเมื่อยเลยนะพี่น้องโอ๊ยทำไมมันแหวกอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเป็นเจ๊หม่อง พี่น้องถ่ารถเมื่อยแล้วได้นี่ถ่าบักดนเลยนี่ ถ่ารถ21พี่น้อง นี่พี่น้อง รถสาย21กำลังมาแล้วพี่น้อง
บ่ไปเหรอ
ระหว่างที่พามาเป็นชั่วโมงพี่น้อง
บ่ฮอด
นี่มาแล้ว
บ่ฮอด
อ้าวบ่ฮอด บ่ได้ไปพี่น้องบ่ได้ไปเพราะว่ามันบ่ฮอดพี่น้องถ่าต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ารถก็บ่มาจักเทื่อ ให้พ่อน
จอกก่อน
กระจอกบ้านมึงละใหญ่ขนาดนี้ นกกระจอกว่าฉันพี่น้องโอ้ยเปิด เราถ้ารถเมล์ไม่มาเราจะขึ้นแท็กซี่นะพี่น้อง เราจะขึ้นแท็กซี่แล้วนะพี่น้อง ไปเสือป่า เอายังบ่ นี่ไฟ อันนี้เท่าไหร่
และอันนี้มันต้อง
นี่เท่าไหร่
เขาเรียกว่า
ทั้งชุด380 บาทจ้ะ
ชาร์จไฟให้มันเหมือนกับ power bank เก็บไว้ในนี้ไหม
ไม่มีเก็บไฟจ้ะแค่วางชาร์จจ้ะค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือต้องคู่กับปลั๊ก
ใครบอกว่ามีเก็บไฟไม่มีใช่ ให้จะได้อยู่ให้กระติ๊กมาเถอะ
ไปหลอกเอาพี่น้องให้พี่น้องนี่มาหอดเสือป่าเลยพี่น้องพี่น้องเนาะ ไม่ได้เขาขายของหลายหลายพี่น้อง ของก็มีแต่ถึกๆพี่น้องเลย เดี๋ยวเขาย่างเลาะกันเนาะพี่น้องเนาะ เขาซื้อตั้ง300
200ได้นี่150
เออ
ไป
ไป
คุณนายซื้อ300ได้
200หรือ300นี่แหละ200
เข้าไปนะ
ไปหลอกกันหน่อยเขาขายโทรศัพท์แบบแน่นั่นเป็นใช่ปะ
ไม่ขายไหม
แล้วเขาปูขายในหนทางเลยนะ ที่เขาสั่งเนี่ยเจอแถวนี้นะจะว่าบ่ พูดไอ้ข้ามไปฟังนะปะ นะพอเห็นแล้ว พี่น้อง เฮาก็มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วป่าน้ำใหม่ไปนี่ ป่าน้ำใหม่แถวบ้านซะหน่อยนี่ พี่น้องเห็นบ่หน่อไม้หน่อมันไงหนึ่งพี่น้องพี่น้องบ่เห็นดอก มันอยู่ไกล นี่พี่น้อง ป่าหน่อไม้แล้วพี่น้องเห็นบ่หน่อไม้เห็นบ่ โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาหาเบิ่ง ให้เขาเอาปืนไล่ยิงเนาะพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านฮอดซองเรียบร้อย สองคนน่ะก็ยัง บ่ได้ทาผู้ใด นี่พี่น้องหมากอันนี้พี่น้อง จังหมากเอียง ซะหน่อยบ่ฮู้ชื่อมัน ผักขา ผักขาผักขา เดี๋ยวสิแวะหาดใหญ่กันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวซะหน่อย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคุณยาย ห
สวัสดีค่ะ
นูไป
มาทำรายการอะไรคะ
หนูไปป่าเสือมาจ้ะแห
โอ้ ไป่ป่าเสือเสือเยอะไหมคะ
เยอะค่ะหนูเห็นอันนี้มันถูกหนูซื้อมาให้ยาย
โอ้ดีใจจังเลยเท่าไหร่
130จ้ะยาย
แล้วไม่เอาค่าเดินเหรอคะ
ไม่เอาค่ะ
ยายจะได้นอนดูทีนี้
นี่ดึงขึ้นได้นะยาย
จ้า
เอาลงได้
ทำไมของยายซื้อถูกอ่ะ
อ้าวมันไปที่ของมัน
เหรอ
ป่าเสือน่น
โอ้
เสือเยอะนะ
เสือเยอะเหรอถ่ายมาให้ยายดูไหม
อ๋อ ลืม
จ้ะ
วิ่งกลัวเสือกัดก็เลยไม่ได้ถ่ายมา <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า ฉันหน่อยเมื่อยแล้วฉันหน่อยสีขาวห่านแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย